ที่นี่สระบุรี ถือเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพ มีทั้งป่า มีทั้งเขา แม่น้ำ น้ำตก ลำธาร และหนึ่งในนั้นคือที่นี่บ้านไหมเหลือง ซึ่งเราเดินทางโดยใช้มอเตอร์ไซค์ เห็นเขาว่าเวฟ125อึดถึกทนกุ๊กกุ๋ย ซึ่งตอนที่เราออกจากห้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย ขับไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฟ้าเริ่มเปลี่ยน เสมืองท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ฝนจะมา สุดท้ายฝนก็มาจริงๆด้วย แล้วเราก็แวะใส่เสื้อกันฝน เราก็เดินทางต่อไม่รอฝนอยู่
ลุยฝนแบบนี้มันก็โซโมโฮดีนะ
สุดท้ายก็ถึงสระบุรี แวะเข้าโรบินสัน เพื่อซื้อกับข้าวเล็กน้อยสำหรับมื้อค่ำคืนนี้ และสำหรับมื้อเช้าพรุ่งนี้
แล้วเราก็เดินทางต่อ แต่ท้องบอกว่าฉันหิวแล้วนะ
เราก็เลยแวะฝากท้องที่แก่งคอย ที่ร้านครัวบังก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พอกินเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อ แล้วก็ถึงที่หมายบ้านไหมเหลือง แล้วเราก็เดินหาจุดกางเต็นท์แล้วก็ได้ตรงนี้ กางเต็นท์เสร็จเราก็นั่งฟังเสียงน้ำเสียงนก ฟังจนเพลิน กินเวลาไป3 ชั่วโมงจนฟ้ามืด พอตกดึกก็ทำอาหารไว้รองท้องเล็กน้อย อันนี้คือบรรยากาศตรงลานข้างบน ส่วนอันนี้คือบรรยากาศข้างล่างริมลำธาร ตกดึกจะมียุงหน่อยนะ แล้วเราก็ไม่ได้พายากันยุงหรือพัดลมซะด้วย แต่ยุงที่นี่ฉลาดนะ มันชอบเดินช้าๆ พอเรามองด้วยหางตามันก็แกล้งตาย และนี่คือวิธีไล่ยุงของเราแบบฉบับพีเรียลิติก ตกเช้ามาเราก็ต้มน้ำกินกาแฟ และขนมปังเล็กน้อย บวกกับลีลาฉบับอาบังอินเดีย พร้อมกับดูนกที่นั่งสวีทกันบนต้นไม้ กินเสร็จแล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ และก็ลงไปแช่ตัวในน้ำสักหน่อย เพื่อให้ร่างกายสดชื่นเมื่อได้สัมผัสกับน้ำเย็นๆในลำธาร เมื่อทำกิจกรรมอะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว ก็แปลว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่หากมีทริปต่อไป